ขึ้นบ้านใหม่แถมมีคนมาขึ้นให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหหมายถึงขึ้นบ้านอะไร
ใครเขาขึ้นให้
ไอ้แจ๊คก็เป็นคนระยำซ้ำหมาอย่างเงี้ยไอ้จุกดูดิ
ไม่ก็ขึ้นบ้านไง
เมื่อวานเนี้ยผมไปนั่งผมไปนั่งดูสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับท่านท่านหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งแล้วที่เนี้ยเขาตีกับแก๊งไหนอยู่ไม่รู้เว้ยใช่ป่ะเป็นเซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟอะไรไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่พูดถึงเซิร์ฟแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฮาจัดเลยเมื่อวานเนี่ย เขาตีกันใช่ไหมแล้วเขาบัฟกันแรงมากอ่ะเขาบัฟกันแบบบัฟพ่อตายอ่ะแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยแอดมินเขาเขาเขาเขียนว่าห้าม toxic นะครับแล้วมีเด็กคนหนึ่งพูดว่า เฮ้ยพี่ผมด่าแม่ toxic เปล่าวะ ผมนั่งกาไก่ตีว่ามานั่งดูไก่ตีไก่แจ็คอะ พี่ผมด่าแม่ผม toxic เปล่าวะ เหี้ยผมนั่งกากอะ นั่งขำไก่ตีอะ แม่งด่าแม่ล้อพ่อกันเลยใช่ไหมโหด
สรุปข้างในบ้านใส่ถุงเท้าได้หรือเปล่า
จัดอะ ได้ใส่ถุงเท้าได้
ได้ใช่ไหม
เออ
นี่
ไม่เขาเปลี่ยนชื่อก็ไปถ่ายเออเขาเปลี่ยน
เหี้ยฮาจริงเหี้ย
คนใส่รองเท้าในบ้าน
จริงอะ
เปลี่ยนชุด
จัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปยืนในเดี๋ยวกูยืนในในต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแอบ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเมื่อวานนี้เราดูเราดูไอ้นี่กันเนาะไอ้เหี้ยที่เราดูสตรีมเมอร์แล้วด่าพ่อล่อแม่กันแล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็ถามว่าด่าพ่อด่าแม่ toxic ปะครับ ไอ้เหี้ยอย่างจี้อะ
มันบอกว่าอะไรเดี๋ยวผมตบเดี๋ยวกูตบมึงตาเหล่เลย
ไอ้เหี้ยมันด่ากันคอนเทนต์สัตว์
ผมว่าเขาควรทำเตียงนี้ให้มันเป็นเพิ่มทั้ง
อะไอ้เหี้ย
ตาจี้กันแล้ว
นอนแล้วก็เลือดด้วยเลยในด้วย
โอ้ยแม่งด่าแม่งด่ากันโหดสัตว์อะแต่ว่าคนดูอะแม่งขำกากอะผมนั่งขำแบบไอ้เหี้ยแบบขำกากอะไอ้เหี้ยด่ากันแบบว่าด่าด่าแม่งหาสรรหาคำด่าแบบว่า ที่แม่งไม่มีอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งบัฟกันอะไอ้สัตว์โคตรกากอะผมนั่งดูอะ ไม่มันด่ากันแรงเว้ยแต่ว่าคนดูอย่างผมอะผมขำเว้ยมึงเข้าใจป่ะแต่ไอ้คนฟังอะคงไม่ขำหรอกแต่คนดูอย่างผมอะขำกากอะ เข้าใจ feel ไหม ไอ้เหี้ยต้องไปถามไอ้ตีต้องไปถามไอ้ตีว่าเมื่อวานนี้มันบัฟกันว่าอะไร เต๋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 อยู่ปะ
เอาตีเอาตีเอา
ไอ้เต๋ไอ้เต๋
ก็มึงไปแอบนอนเตียง
เออเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยที่เราดูกันใช่ปะที่เราดูกันอะมันบัฟอะไรที่มันฮาๆบ้างวะ ตอนกูกูจำได้มันด่าแม่กันอะ
ใช่
พ่อกัน
ด่าแม่
แล้วมันมีด่าอะไรวะที่
แล้ว
ปีนประตูปีน
แล้วมันบอกว่าเอ้ากดห้ามด่าแม่เหรอพี่
แล้วอันนั้นอันนั้นรู้อันนั้นรู้แล้วมันมีอันไหนวะที่มันบัฟกันแบบว่า ไอ้ที่มัน
จำไม่ได้แล้วมันเด็กช่างเนี่ยคำคำคมเด็กช่างเนี่ยแหละจำไม่ได้
เยี่ยมหาสัตว์เลยนะ
เออไอ้เซิร์ฟสติ
แล้วถุยกันไม่หยุดอ่ะถุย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 อยู่แม่งถุยอยู่ไงแม่งถุยกันไม่หยุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันกลางอ่ะ ที่ผมไปนั่งดูแม่งขำกากอ่ะไอ้สัตว์ ไม่บอกว่าช่องไหนไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวแม่งหาหาสัตว์อ่ะ แม่งด่ากันบัฟแบบพ่อตายอ่ะไอ้เหี้ย พ่อสะดุ้งแม่สะดุ้งหมดอ่ะแม่งด่ากันอ่ะ เหี้ยแม่งด่าพ่อทีต้องไปลงลงไปดูพ่ออ่ะไอ้เหี้ย กูเบื่อการกด E เปิดประตูมากเลยสัตว์ไม่ชินมือทักที
ห้าพัน
เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
เฮ้ยใครใครดูบุหรี่
มาดีมาดีครับ
มันดูดบุหรี่เพื่อขังผมครับลุง
ลุงจุกสองเท้าลุงลุงจุกสองเท้าลุง เอามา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 ไม่ได้
อะไร มึงอ่ะมึงก็ต้องห้าพันห้าพันห้าพัน ไอจุกติดเท่าไหร่แล้วไอจุกติดอยู่เจ็ดพัน เจ็ดพันนะไอไอแจ็คไอแจ็คจดบินไว้
ได้ครับ
เก็บบินไว้ไอจุกเจ็ดติดเจ็ดพันต้องจ่ายบ้าน
เสร็จตะเกีย
อ่ะแล้วก็ต้องถอดเลย ห้ามเดิน
มันเปียกพื้นหรือว่ามันเปียก
ไอโจด้วยไอโจห้าพันไอแจ็คจดไปเลย
สามพันแล้ว
โจไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอโจไอโจ
ไม่ ไอโจเหลือสองพัน
เออ
ไอโจเหลือสองพัน ไอ้สามพันคนติดไอไอจุกแปดพันไอโตไอโจสามพันเพราะมันไม่จ่ายเลยจดไว้แจ็ค
ลุงผมจ่ายไปแล้วสามพันเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ก็กติก็มึงติดไงถ้าติดก็คิดดอกอีกพันหนึ่งไง
โอ้โห โอเค
เฮ้ยมึงพูดอะไรเมื่อกี้
โอ้โหแม่
โจเซฟหกพัน
สามพัน
มาดีหกพันมาดีไม่โอนมาดีหกพัน
เอาไปแล้ว โอ้ยลุงไปแล้ว
เชี่ยห้องอาบน้ำอยู่ไหนวะไอสัตว์
ตรงกลางครับ
ห้องลึกครับห้องลึก
รอเลยรอเลยรอเลย
ตั้งกล้อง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 
เฮ้ยมึงทำไอ้นี่ J K K K สามตัวยัง M
ทำแล้วครับทำแล้วครับ
พี่เข้าได้เลยปะ
ครับอันนี้ครับแป๊บนึงฮะ
เข้าได้เลยไหมหรือว่ายัง อ๋อ J J K K โนติโอเค
Sound muted.
โดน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 กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
พัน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 
กูได้แล้วกูได้แล้ว
อยากไวอ่ะ
ห้องน้ำไม่เกี่ยว
ห้องน้ำไม่เกี่ยว
ถ้าออกจากห้องน้ำแล้วยังใส่รองเท้าอยู่อ่ะดันโดน
เฮ้ยไอ ไอนี่เข้าเข้าเข้าไอนี่ด้วยเอ่อทวิตเอ่อไอนี่ดักแชทใหม่เอ่อ J A K K K โนติ K สามตัวแล้วก็โนติ แล้วก็ออกอันเก่าให้หมดเลย เขียนผิด ลบบ้านเก่าออกก่อนนะครับ เฮ้ยใครก็ได้ลองตายคนหนึ่งดิไอ้จุกไอ้จุกลองตายดิไอ้มึงเข้ามึงเข้าแก๊งยังมึงเข้าโนติยัง
เข้าแล้วครับ
เออ
เอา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 ไอ้ชาร์จห้าพัน
ยอมตายดิ
ชาร์จห้าพัน
ไอ้นี่
ไม่ต้องครับไม่ครับไม่
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวรอรอ
หนึ่งสามสองโอนมาโอนมาครับไม่มีครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
รอรอหนึ่งนาที
ไม่เกี่ยวครับโอนมา
ไม่กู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 ไม่เห็น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยเข้าเข้าไอ้นี่ด้วยนะจันทร์อังคารโนติจันทร์อังคารโนติ
ไม่เกี่ยวไอ้ชาร์จโอนมา
จันทร์เฮ้ยมึงเงียบดิเฮียเอ้ยสัตว์เข้าจันทร์อังคาร เค สามตัวแล้วก็โนติ เค สามตัว
ดูดูดูหน่อยดิแล้วรักษากฎบ้านเนี่ยดูอย่างลุงดิใส่รองเท้าเขายังเก็บตังค์เข้าตัวเองเลย เออ รักษารักษากฎบ้านด้วย
ใช่ใช่
สามสอง
ส่งได้ยังอ่ะ ส่ง จี พี เอส ได้ยังอ่ะพี่จุก
แต่ลองดูยัง
ยังยังยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าละไอ้
มันเป็นตัวอะไรอ่ะจะเป็นตัวอะไรให้กด
อีกห้าวิห้าวิ
เดี๋ยวเพิ่งส่งข้อความนะเดี๋ยวเพิ่งส่งข้อความลองส่งมาดิ
ถึงเวลา
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับลุงเหมือนตายเหมือนธรรมดาเลย
มันไม่มีปุ่มไม่กดเลยเหรอ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเอ็มทำไมมันไม่มีปุ่มไม่กดตอนตายอ่ะ พี่เข้าดักแชทแล้วนะ
มันรอ ต้องโดนต้องโดนอุ้มนี่พี่ต้องห่อถุงอ่ะ
อ๋อต้องห่อถุง งั้นลองก่อน
แล้วก็หนึ่งนาทีครับ
ถุงนี่คือถุงศพหรือเปล่าโอ้โหมัน
ใช่ลองดูไม่เป็นไร
อ๋อมี
แม่งไม่ใส่
ไม่มีครับไม่มี
ต้องรอหนึ่งนาทีรอหนึ่งนาทีรอก่อน
ไอ้โจทำไมเป็นคนคิดแค่อาคาอาคาอาฆาตแค้นอะไรคนคนขนาดนั้นวะฮะคนในแก๊งแม่งยืนถือโทรศัพท์อ่ะเกินไปปะวะ
มันจ้องจับผิดอย่างเดียวเลยโจอ่ะ
มันจ้องจะกินเงินคนอื่นเขาอย่างเดียวเลยอ่ะคนในคนในแก๊งแม่งไม่เว้นเลยอ่ะ
เขาต้องวินัยก็ต้องวินัยก็ต้องมาก่อนไหม
มึงเป็นตำรวจไปแหละ
แจ็ค จดอลิชาร์ดด้วยห้าพัน
เจ เค สามตัวนะไอ้จุกในโทรศัพท์อ่ะ
ครับผมเข้าแล้วครับ
ไม่มึงเริ่มเดินก็แปลว่ามึงเริ่มเข้าบ้านแล้ว เออ
แจ็คผมเพิ่งเข้ามา ผมผมไอ้นี่ผมนอนเตียงไม่ได้ผมเลยรีตอมอเอ้ย
เริ่มเดินก็คือมึงอยู่ในบ้านแล้ว
แค่ย่างกลายเข้ามาในบ้าน
เคสามตัว
ไม่มี
เค สามตัวแล้วโนตินะเขียนว่าโนตินะมึงเขียนว่าโนติยังไงจุก
เรียบร้อยครับ
มีให้ขึ้นไหม
เออมันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่มีครับลุงมีแค่ให้ส่งแค่ตำรวจกับหมอ
ไม่ไม่เห็นมีอ่ะมันมีให้ส่งตำรวจกับหมออ่ะพี่เข้าดักแชทโนติเอ่อจะนะเคสามตัวโนติแล้วนะ
มาตายไปตายลิเวอร์พูลเอาหน่อยเว้ย
อาร์ เอ็ม
ต่อให้เป็นเด็กดีก็แต่ขอเชียร์ลิเวอร์พูลใจแม่งทางโต๊ะ
มันไม่ขึ้น
เชียร์เชียร์จำเป็นใช่ไหม
มึงมี ไม่มึงมีจริงไหมเนี่ย J A K K K โนตินะไอ้จุก
ครับผมเข้าแล้วแต่มันไม่มีอะไรให้ขึ้นกดเลยครับลุง
โนติเขียนยังไงโนติอ่ะ
เออมึงเขียนโนติยังไง
N O T I
เออก็ถูกนะ
แล้วนี่
และ J A K K K นะ
ก็ K สามตัวไง J A K K K
K K ที่อะไร K K K สามตัว
ก็ K สามตัวครับลุงผมเห็นมีกิมกิมติ
ต้องตัว J ตัวใหญ่นะ ตัว J ข้างหน้าตัวใหญ่เปล่าเขียน
คอมพิวเตอร์
แม่งมาบ้าน
ผมได้ยินเสียงพี่เอ็กซ์
ดูดิว่ามึงเข้าไอ้นี่ป่ะมึงลองพิมพ์ในดักแชทดิลองพิมพ์ในดักแชทดิ
บอกว่ากองโจรนึกว่ากองโจรไง
ขอกุญแจหน่อยพี่เอ็กซ์ขอกุญแจหน่อย
มีไหมพิมพ์ผิดป่ะ
ไม่ผิดครับลุงไอจู่มึงถ่ายรูปกูอีกแล้วกูเพิ่งฟื้นไอเวน
ไม่มี
มึงเอาทุกเม็ด
ไม่มีไอเอ็มไม่มี
มันหิวเงิน
มึงลองทำให้หน่อยดิมึงลอง
กูต้องมาหากูเลยจุกถอดแล้ว
ใช่ใช่ใช่มึงลองเช็คดิ
ว่ามันจะได้ทั้งแอคทำไมไว้จุด
เออผมผมกำลังจะพูดเลย
ยำสมัคร
มีเก้าอี้ให้นั่งก็อยากนั่ง
ผมดำ อ่ะ ใส่หน้ากากหนึ่งที
โอ้เหนื่อยวะไม่เจอคนแบบเนี้ย
แม่ง
อดี
ก็ไม่ใช่
หน้ากาก
ไม่ได้
หนึ่งที
ถึงผมจะบื้อแต่ผมก็ไม่ได้โง่นะ
ไอ้จุกมึงมีแหวนแล้วมีนี่หว่าเนี่ยแหวนเบลเลอร์เลยเฮียดูดิเหมือนไอ้เฮียแหวนเห็นชัดจัดเลยใครบอกเห็นไม่ชัดวะ
ใส่ถุงมือนี่ชัดชัดเลย มันตัดกันเลยครับลุง
โจพร้อมยังโจ
ครับพี่
พร้อมยัง
พร้อมอะไรพี่
เดี๋ยวผมส่งรูปพี่ลุงดู
เปรี้ยวแหวนพร้อมอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเองทำอะไรผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งอ่ะบททำโทษของเองคือทำงานกับพี่เต็มวันจนกว่ากูจะหลับกูจะล่วง
โอเค
เออ
ผมคนเดียวเหรอพี่เขาคนอื่นในแล้วคนอื่นในแก๊งอะ
ไม่รู้ว่าเองก่อนตอนนี้
ทำไมแหวนมันเป็นอย่างนั้นไวะไอ้สัตว์
โอเคพี่
ห้องนี้ไม่มีแอร์เว้ยพี่ร้อนตายเลยห้องเนี้ย
ไปลงล้างบ้าน ไอ้แจ็ค
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเรื่องกูไปดูบ้านคนอื่นก่อนแจ็คขึ้นมา กูจะไปดูบ้านพวกนู่นอ่ะแก๊งเบอร์เกอร์อ่ะ กูอยากรู้ว่าเขาตกแต่งบ้านนั้นเป็นไงอ่ะ
renovate ครับ
renovate เท่าไหร่
ซื้อสามล้าน renovate แปดสิบครับ
เดี๋ยววันนี้เอาหมอ ไอ้ Xerx มันยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ
ตื่นเรื่องนั้นยังไม่ตื่นครับ
อุ้ยเชี่ยสัตว์ผ่ากลางได้นี่นะกูเทพพอ อ่าเดี๋ยวเราต้องคิดการตกแต่งในบ้านด้วย เดี๋ยวกูจะวาดรูปมาให้เอ็กดูแล้วก็ตกแต่งให้เอ็กวาดทำตาม แล้วก็กูจะเอางานศิลป์ที่กูวาดมาลง เดี๋ยวกูจะวาดรูปของตัวเองแล้วให้เอ็กเอาไปลง
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะวาดงานศิลป์ของผมครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราต้องวางแผนในการเป็นหน่วยจู่โจมหรือว่าที่อะไรอ้าวกูรู้แล้วอ่าพวกเราอ่ะเดี๋ยวพวกเราไปเตรียมใส่ ghillie suit มา get ไหม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพวกเราไปไป ghillie suit มันยังมีอยู่ไหม
อะไรอะไรคือสุดๆนะครับ
ghillie suit ชุดหมอยไอ้ควาย
อ๋อครับมีมีอยู่
มีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้พวกเราไปปลอมตัวมาหน่วยข้างนอกปลอมตัวเป็นอย่างนั้นแล้วก็นอนตามหญ้าตามอะไร เดี๋ยวลองสู้กับตำรวจบริเวณบ้านเอาให้ชนะเดี๋ยวนะ
จัดไปครับ บ้านเขาอยู่ไกลที่เมืองนี่นะครับ
ขับอย่างไกลเลย
จะมาส่งทีต้องคิดค่าน้ำมันนะ
ที่อย่างไกลอะ แต่บ้านเขามองเห็นชัดนะ มันดูโทรมๆเดียว
ใจโซเซ
อะไรของมึงอะ อันนี้ป่ะไอ้แจ็คที่มาต่อเติมให้อ่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะ ใช่แหละ
สภาพ ดีครับดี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  ตัวล้วงอย่างผุ
แจ็คหลังนี้ไม่มีประตูอ่ะ ไม่มีที่ล็อกว่ะ
ชีวิต โอ้โห
ไม่แล้ว
สภาพ
แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแล้วเขาต้องเดินปิดชนเองป่ะเดินอย่างนี้ชนเองไหมถึงจะปิดประตูให้แต่นะปิดแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
เหี้ยบ้านร้างสัสๆเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีคนอยู่บ้านเลยครับ
ไปกูก็ไม่อยู่อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวรอคอนคอนโดหรูอ่ะร้อยชั้น community คอนโดหรู แบบว่าสังคมคอนโดอ่ะมันก็จะ feel ปะ
คนรวยครับ
เป็นคอนโดไปเลย แบบว่ารวมรวมทุกคนอ่ะ get ไหมอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ
คือเราต้องอยู่ครับ
เราไม่อยู่ไงเรามีแก๊งไง เรามีบ้านแก๊งไงแต่คนอื่นไงก็จะรวมกันอยู่งั้นอ่ะสองร้อยกว่าคนอะไรประมาณเนี้ยอยู่คนละตึกคนละชั้นคนละชั้นคนละชั้นอ่ะงงปะ
ติดที่ไหนครับติดที่ไหนครับ
อ่ามันจะมีคอนโดอยู่ที่หนึ่งไม่บอกว่าที่ไหนเอาง่ายๆว่ามึงพูดชั้นชั้นมึงอ่ะชั้นบนสุดอ่ะได้ยินชั้นล่างอ่ะ
ความวุ่นวายนี่มันอะไรกันอะไรประมาณเนี้ย
เอ่อ ก็เดาทีได้ยินไปส่วนส่วนกลางข้างล่างเลยอ่ะ ชั้นรับรองอ่ะ
<laughs> ถึงนิติเลยครับ
เออถึงนิติเลยอ่ะ
นายวิวัฒน์อยู่ยังอะ
ไอวีหรอก
ลุงอยู่ลุงอยู่กับอาติมากไปครับลุงก็เลยแบบกระดงกระเด้าอะไรมาเต็ม อาติพาลุงกามาครับ
อืม
เอาเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลุงเมื่อกี้เสียงพีเอ็กเอาอีกแล้ว
ได้ไม่รู้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยู่ห้องไหนวะ ไหนเอ็กอะ
เนี่ยครับเนี่ยนั่งอยู่หน้าประตูแล้วเนี่ยลุงเนี่ยเนี่ยนี่โอ้โหเรื่องเรือ
ใช่เหรอหน้าประตูเลยประตูอะนะ
เนี่ยครับเนี่ยใช่ครับ
เวทแล้วเวทแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาเจิมเลยอะแบบขึ้นบ้านใหม่อะพาเด็กมาขึ้นเลยอะ
มีการแอบด้วยเว้ยกลัวคนเห็นว่าออกมาจากตรงนี้เว้ยไอ้สัตว์
บ้านไม่ได้รูดด้วย พาเด็กมาขึ้นเฉยเลยอะ โอ้โหกามจัดหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ
กลัวอย่างนี้ควรมันปิดบ้านละมึงเรียกว่า
นี่โหเล่นกันแบบนอกห้องด้วยอะ แบบนอกห้องนอนด้วยอะ
เดี๋ยวขอระเบิดเอ็มก่อน เอ็ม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 
ครับ
สองเก้าศูนย์ขอระเบิดหน่อย เร็ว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 ขอเก้าศูนย์ขอระเบิดหน่อย
สองเก้าศูนย์นะฮะ
สองเก้าศูนย์
เดี๋ยวโอ้โหเกือบทะลุเมื่อกี้
เออเพื่อ
ลุงสวัสดีครับแจ็คกี้
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เบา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 
เบาดิเงียบเงียบดิ
มา
สองเก้าศูนย์เร็วเร็วสองเก้าศูนย์ได้ยัง
เราฟังเสียงไอ้อยู่
เฮ้ยสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเอ็ม
ห้องไหนอะ
สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครเขาอยู่
ได้แล้ว
ไม่ใช่แฟนเฉยนามิอยู่คนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ไม่อยู่คนเดียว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 
อ้าวสองคนนี่
ใช้ไงอะเอ็มใช้ไม่เห็นได้เลย
กด E ไม่ได้
กดไม่ได้ไม่มีระเบิดไม่เขียวไม่มีระเบิด อยู่คนเดียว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 
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอย่าไปคิดมากนะ
อยู่คนเดียวเขาเขาเข้ากันแล้ว
เดี๋ยวพี่เอก
กันแล้ว
เขาเป็นพ่อลูก
เขากันแล้ว แอบฟังร้องพ่อลูกไอ้สัตว์
แอบ ร้องพ่อลูกเลย
มันเรากดไม่ได้อ่ะ กดไม่ได้อ่ะเอ็ม เนี่ยมันไม่มีระเบิดอะมันเขียนไหนอ่ะ
กรัม
อ๋อมึงให้ที่ซ่อมบ้านกูมาเอ็ม
อ้าวเหรอ
เออเร็ว
เขาไปข้างในแล้วเปล่า
ๆเออเขาไม่เห็นแล้วข้างในอ่ะ
ไปผมว่า
อะไรนะมึงแอบถ่ายไปดิมึงแอบถ่ายไปดิ
สอง
ตูเขาได้แบบ
เก้า
อะไรนะสองเก้าสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้า
ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
รู้แล้วว่าลุงจะวางระเบิดเขารู้แล้วนะเขารู้แล้วนะ
อะ
เขารู้แล้วว่าลุงจะวางระเบิด
นี่ไงกูช่วยมึงนี่ไงมึงเข้าไปดิ
เฮ้ย
ชิดแม่ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยจี้เลยสัตว์
หาเปิดนะ
ไอ้เฉยเข้าไปดิเฉย ไอ้เฉยมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิกลัวเข้าไปแล้วเราไปได้เหรอเข้าไปดิ
โอ้แรงเกินลุง
เข้าไปดิ เข้าไปดิ
ความหวังนั่งน้ำตาริน
หรือว่าเล่นกันในห้องน้ำ
โห shower
เฮ้ยตาฝาดเฮ้ยตาฝาด ตาฝาดแล้ว
ลุงตาฝาดแล้วเปล่า
มึงเห็นอย่างกูไหมล่ะ
เห็นยังลุงอะ
ตอนนี้กูจะซ่อมประตูให้เขา
ลุงลุงห้องนู้นลุงห้องนู้นมันอยู่สองคนน่ะ อ๋อไปซ่อมประตูได้ด้วยเหรอโอ้
เฮ้ยมันซ่อมยังไงอะ
ดูดูข้างบนนู่น
มันมันซ่อมยังไงอะเอ็ม
ในรูปอะ
เอ็มมันซ่อมยังไงอะพี่ซ่อมไม่ได้
ต้องเจ้าของบ้านซ่อมเปล่าลุง
อ๋อ เอาเก็บไปดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
ไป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 เยี่ยงจี้เลยสัตว์
ไม่เอาแล้วเปล่างั้นไม่เอาละ
เจ๊ขับขับรถไปบ้านดิ
อย่างกาก
อะไรต่อ
โอ้โห ช็อตเด็ดเมื่อกี้ไม่มาเมื่อกี้อ่ะแบบนัวเลยอ่ะ พี่เอ็กอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแบบ
ห้องเลยเหรอ
ขึ้นบ้านใหม่แถมมีคนมาขึ้นให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหมาถึงขึ้นบ้านอะไร
ใครเขาขึ้นได้
ไอ้แจ๊คก็ดูคนละยำซ้ำหมาอย่างเงี้ยจุกดูดิ
ไม่ก็ขึ้นบ้านไง
มีคนมาขึ้นให้อะไรของมึงอ่ะ ไม่รู้สึกเราเข้าบ้านไม่ได้สักหลัง
ไม่อติอติอติพาลุงไปพาลุงกามขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เดาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
บันเทาเลยนะ
ใช่
ไม่เขามาจากใครไม่เคยพูดเลยมาจากพวกมึงนั่นแหละ ไปจุกขึ้นรถขับตามลุงไป
ไปไปไปเดี๋ยวไปเราไปหลังต่อไป เฉยกำหมัดเลยอ่ะพี่เอ็กเมื่อกี้ขึ้นในนี่เลยอ่ะนามิเลยอ่ะ
โหโห
แล้วไปดูบ้านเดี่ยวดิไปดูบ้านเดี่ยวดิ
เดี๋ยวครับ
เออ บ้านไอ้เม้ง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 
ได้ครับ เป็นบังด้วยช่วงนี้ครับเขาอ่ะ
เหี้ยแต่จี้จริงนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ตะกี้เนี่ย แม่งไอ้เหี้ยถล่มทลายเลยไอ้สัตว์ ที่กูไม่มีหาอะไรจะมีหาปะ
ไม่มี
ขอไปขอบ้านเขาก็ได้ปะ
ได้ครับ บ้านเม้งน่าอยู่เนี่ยครับ หลังซ้ายนี่ไหม
ไม่มีคนอยู่อ่ะ ใช่เปล่า แล้วมันอยู่หน้าสวนอยู่หลังนึงอ่ะไปดูหน้าสวนหลังนึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดินเลี้ยวขวา หลังตรงนี้ว่าหลังหนึ่งอะถ้าจำไม่ผิดอะเนี่ยเนี่ยหลังซ้ายเนี่ยหลังซ้ายสุดอะน่าจะ
ซ้ายหน้าป่ะ
ไม่เห็นนะ อันนี้ตีปะ อันนี้ใครอะไอตีขออาหารหน่อยดิ
โอ้ยไม่มีไม่เอามาไอ้จุกไปบ้านมาเดี๋ยวเอาอาหารให้ลูก
ไม่ผมมีอยู่มีอยู่ได้อะไรครับ
เอ่อสองศูนย์เก้า ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราไปวางแผนที่บ้านกันต่อ ไปไปนอนไปนอนบ้านก่อนไอ้เหี้ยแป๊บเดียวกูต้องไปนอนแล้วสัตว์ ไม่มีใครอยู่บ้านเดี่ยวเลยเหรอวะ
คนขี้ง่วงจัดอะง่วงบ่อยเกิน
เออ
ขี้เศร้าจัด
บ้านเดี่ยวไม่มีใครอยู่เหรอวะ
หลังเนี่ยหลังซ้ายมือเนี่ย
มันต้องมีรถจอดมันต้องมีรถจอดเว้ยถ้าบ้านเดี่ยวมีคนอยู่
เขาไปทำงานหรือเปล่า
เออ